Hello สวัสดีทุกคนกันด้วยละกันนะครับ อยู่ผมครับ KINGNONKD แล้วก็ น้องชื่ออะไรอ่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อไบเล่ครับผม
อ๋อ อยู่เล่ใบใช่ไหมครับวันนี้
ใช่ครับผม
เอาละก็คือวันนี้เนี่ย King Legacy Update แล้วก็ใบเล่ก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าteaser ของมันเท่มากอะสำหรับเกียร์
เท่มากครับผม
4ครับคุณผู้ชม Snake Man นะ
เกียร์ สี่
ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแค่รีวิวแล้วกันสำหรับเกียร์4ไม่ใช่ดิผลยาง rework เลยเนาะต้องพูดอย่างนี้ ผลยาง rework ใหม่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเท่ขนาดไหน คุณผู้ชม ใครๆก็ดูคลิปพี่เบคไปแล้ว แต่ว่ามาดูคลิปผมหน่อยก็ได้นะครับ โอเคปะก่อนอื่นเลยกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยกันนะครับ โอเค let's go เลยครับผม เอาล่ะ ก็ King Legacy ก็มีเกาะใหม่เนาะไม่ใช่เกาะใหม่หรอกเขาเรียกว่า rework เกาะเนาะดูดิดูดิโอ้โลกหนึ่งก็แบบว่าเกาะมันดูแบบจัดสัดส่วนได้ค่อนข้างที่จะเท่นะเนาะตรงนี้เป็นจุดฟาร์มอะไรอย่างนี้นะครับผมเจ๋งมากๆเลยก็ว่าได้นะครับ
หรือว่าเกาะ
เดี๋ยวเราค่อยทัวร์ map ละกัน เดี๋ยวเรามารีวิวด้านของผลยางดีกว่านะครับผม เอาล่ะก่อนอื่นเลย M1 ครับ นี่โอ้ยเท่มากเท่มาก นี่ อุ้ย แล้วได้แบบ force ปะพลัง force ปะ
พลังฟอร์ส
แบบมันจะคุณดูจะเห็นนะ force ตรงนี้คือแบบมันจะสามารถแปลงร่างได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มี force ถึงตรงเนี้ย มันก็ไม่สามารถแปลงร่างได้ประมาณนี้นะครับผม นี่ โอเค มา skill Z ครับผม อันนี้คือผลยางแบบยังไม่ได้ใช้เกียร์นะคุณผู้ชมเกียร์ศูนย์นะ นี่ โอ้โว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 ไปเล่เหมือนในการ์ตูนเลยว่ะ
โอ้ย
โวโวโคตรเอา
คนเหมือนในอนิเมะอะ
เหมือนเลยอะเหมือนเลยอะดูดิ โอ้ยโคตรโคตรรุนแรงอะคุณผู้ชม skill C ครับ โอ
โอ้ย้
ยนี่ผมโคตรชอบอะคุณดู คือแม่งมันเหมือนเราเบียวอนิเมะได้เลยเนาะน้องเนาะ
เออมันเท่อะมันเหมือนอนิเมะ
แบบพวกใครที่แบบชอบแบบผลยางอะไรอย่างเงี้ยมันเบียวได้นะ ผลอะไรอะอะไรอะไอ้ใช้อะไรอะ
ดาบดาบดาบ
อ๋อตกใจหมดเลย นี่ประมาณนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ทำคลิป King Legacy นานแล้วนะ ก็แบบ ผมไม่รู้ว่าผมต้องทำอะไรบ้างอะผมตามไม่ทันแล้วเอางี้ด้วย อู้
โอ้ยโอ้ย
อู้
เดท็อก
เชี่ยอันนี้คือเกียร์สองนะครับคุณผู้ชม คือเจ๋งมากเลยอะ ดูดิเลทฮอก
โอ้ยโอ้โห
เลทฮอกไงหมัดเลทฮอกไงน้อง คือเหมือนเขาจะอัปเกรดแบบขั้นสุดเลยนะของเกียร์สองอะเนาะ
อืมเต็มระบบอะ
ถ้าแต่ตามเนื้อเรื่องอะใช่ก็คือแบบเต็มระบบแล้ว คือแบบมีฟงมีไฟเรียบร้อยแล้ว มาเดี๋ยวเรามาดู skill C ดีกว่าครับนี่
โอ้ย
หมัดปืนกลครับเกียร์สองเฮ้ยแม่งดูรุนแรงมากเลยเนาะ
ดูเจ็บอะ
อันนี้นี่คือแบบมีแต่เอฟเฟกต์เนาะคือแบบเขาเอาแขนหายไปแล้วก็ใช้เน้นเอฟเฟกต์เอานะคุณผู้ชมเท่มาก
อืม ใช่
โอ้ฟ้าโคตรเจ๋งอะ แบบเวอร์เกินพี่อะ แล้วคือเกียร์2นี้จะอยู่ได้ยาวๆหรือเปล่าวะ น้อง
อยู่น่าจะ
ยาวๆ
ไม่รู้ว่าอาจจะอยู่
จนกว่ามันจะหมดใช่ไหมจนกว่า
ใช่พลังฟอส
การต่อสู้ตรงนี้น่าจะหมดนะคุณผู้ชมเอาล่ะเดี๋ยวเราค่อยพิสูจน์กันว่ามันถ้ามันหมดจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมาเดี๋ยวเรามาแปลงร่างกันเลยดีกว่า เป็นอุ้ยอันนี้ M1 นะครับผมของเกียร์2เดี๋ยวเราจะเอาเกียร์4เลยละกันยังไม่ได้แปลงร่างกันเป็นเกียร์4โอเค
เกียร์สี่เกียร์
นี่ครับเกียร์ 4โอเค
โอ้ย
skill Z ครับ
สีดงสีแดง
โอ้มันล็อกได้เลยมันล็อกได้เลยไปเล่
โอ้ย ล็อกเลยเหรอ
ใช่ เนี่ยมันล็อกได้เลยนะคุณดูเห็นปะ เล็งได้เลยอ่ะตัวไหนตัวไหนโอ้นี่ M1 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 อู้ เย้ท่าอย่างเจ๋งอ่ะไปเล่ดูดิ
เอ้ย นี่ไง อุ้ยอุ้ย
นี่ไงโอ้เท่สัตว์เลยปืนใหญ่ยางยืด
เท่อะ
ไม่อย่างเจ๋งโอ้
โอ้โห
โอ้ว้าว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 ชิบ้าไปแล้วน้อง
โอ้โหโคตรเจ็บอะ
โอ้ โคตรแรงอ่ะ โอ้ โคตรน่ากลัวคนดูผมบอกเลย ผลเนี้ยแม่งโหดมากอ่ะแม่งแบบพี่ว่า PP โหดเลยนะ ดูดิ เอ้ยกดผิด
ใช่ใช่มันนี่เลยแล้วนะ damage มันแรงอะ
มันเจ๋งเนาะ โอ้
โอ้ย
ยเท่อะ
โอ้ย
รีแตก
ดาบพี่ลีด้วยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูเลยแล้วกันว่าถ้าเกิดพลังฟอสหมดเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น skill E นี้มันก็ปกติเนาะมันก็แบบว่า
บินบินบิน
มันก็บินเหมือนอันทุกอันนะครับคุณดูอันนี้ผมไปลองมาละคือมันก็เหมือนกันทุกอันนะ โอเค ประมาณนี้แหละครับคุณดูเกียร์2ไม่ดีสำหรับผลยางทุกเกียร์เนาะที่ผมชอบมากก็คือชอบผลยางจริงๆสำหรับอัปเดตนี้แล้วก็ผลโมจิอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นผลตื่นไงผมไม่ได้ทำนะครับ โอเคไปเล่นทำแล้วเหรอ
ยัง
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูซิว่าผลอื่นเขา rework หรือเปล่าเนาะ ผมก็ไม่รู้ผลอะไร rework บ้างนะเดี๋ยวลองใช้ผล อันนี้แล้วกันนะครับแป๊บนึงขอลองหมดก่อน
ผล เห็นอัปเดตนี้หลายผลอยู่นะ rework
หลายผลแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมขอลองดูแป๊บหนึ่งนะครับว่า ผลโดนัทเนี่ยมันดีหรือเปล่านะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
โดนัทไม่ดีไม่รี
ไม่ดีเหมือนกัน
แต่ว่ามีผลตื่นขึ้นมา
ก็คือผลตื่นอ่ะจะรีเนาะมากกว่า
ใช่ใช่ใช่
โอเคโอ้ยโดนัทน่ารักมากเลยอ่ะ <laughs> โอเคป่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับด้านของเกาะแต่ละอันเนาะว่ามันเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับผมก็คิงเลนี่ถือว่าเป็นเกมที่ทำให้ผมเกิดเหมือนกันนะผมก็ทำคลิปตั้งแต่คิงเลแบบ โอ้แรกๆเลยอ่ะตั้งแต่โหเยอะอ่ะคุณดูเกมนี้ก็เป็นเกมรักเหมือนกันนะครับผมโอเค ปาขึ้นมา
ผลสโนว์ด้วยนะ
ใช่แล้ว <coughs> เดี๋ยวเรามาดูนะครับ <coughs> เกาะแต่ละเกาะก็เปลี่ยนไปเนาะ ไม่ได้แบบ
เกาะอืม
มันก็คือเปลี่ยนทุกเกาะแหละเนาะเห็นเขาบอกกันนะ rework กับทุกเกาะปะ เฮ้ยอะไรวะโอเค
น่าจะเกือบทุกเกาะ
อุ้ยเหมือนแบบพวกแบบ texture เรืออะไรพวกนี้เปลี่ยนด้วยนะดูเด็กคลื่นอะไรเงี้ย
โอ้ อืม
ดูรุนแรงมาก
อืม texture เกาะก็เปลี่ยนเท่ขึ้น
ใช่โอ้
โอ้ยโอ้ย
ระวังระวังระวังขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่ โอเค ไปใหม่ไปใหม่ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูเกาะสบู่สิ โอ้แต่ผมชอบมากเลยผลยางอ่ะคือเอาตรงนะผมชอบผลยางที่สุดเลย สำหรับตรงนี้นะครับผม โอเค ผลยาง ผลทองคำ
อืม
ผลแก๊สอ่ะ เอออยากลองใช้ผลแก๊สดูเลยไม่ได้ใช้มานานมาก โอ้ก่อนนี้ก็คล้ายๆเดิมเนาะ แต่ก็รู้สึกว่ามันแบบมันดีกว่าเดิมมันดูดีกว่าเดิมมาแบบ
เปลี่ยนแปลง
เกาะมันดูแบบเท่กว่าเดิมเหมือนเขาเปลี่ยนสีแมปด้วยป่าวะน้องพระอาทิตย์อะไรเนี่ย
เปลี่ยนไลนิ่ง
ใช่ไหม เขาเปลี่ยน lighting ใหม่ด้วยมั้งเนี่ย โอเคครับคนดูก็ประมาณนี้สำหรับ <coughs> อัปเดตของ King Legacy เนาะ แล้วก็อย่าลืมไปเล่นเกมอะไรน้องชาย
Master Pirate ครับ
มึงนี่รู้มือแล้วเนี่ย เออว่ะดีดีดีก็สามารถเล่นเกมผมได้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าว่ากันว่าอย่างนี้นะว่าพี่มาโปรโมทเกมใน King Legacy หรือเปล่าครับพี่ไม่ใช่นะครับเพราะว่าผมก็อยากเล่นแหละ
<laughs>
King Legacy แต่ว่าผมมาตามไม่ทันแล้วนะครับตอนนี้คือแม่งไปไกลมากๆมีเลยอะสมุดอะไรก็ไม่รู้ด้วยอะผมไปดูคลิปพี่เบคมาผมก็แบบโอ้โหมันไปไกลแล้วคือผมไม่น่าตามทันแล้วนะโอเคคุณผู้ชมครับก็อย่าลืมมาเล่น King Legacy ด้วยเนาะฐานแฟนคลับเขาก็บึ้มบั้มอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับผมเกมนี้โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> see you ครับคนดู
บ๊ายบายครับ
บายครับแต่ผมชอบจริงๆนะเกียร์ไม่ได้ผลยางเนี่ยตึงจริงตึงตึงตึง
เฮ้
ไปหาทำกันได้นะครับผมโอเค